นี่วันนี้วันแม่แห่งชาติ ลูกๆพาแม่มารับประทานอาหาร ที่แฟชั่นไอแลนด์ วันนี้มากันสามเดี๋ยวไปเจออีกสองที่แฟชั่น ครอบครัวก็วันครอบครัว ครับวันนี้วันครอบครัวก็คือ ลูกๆเขาจะพาแม่เขามารับประทานอาหารนะวันนี้
ไปกินอะไรกัน
กินอะไรดี กินอะไร
กินอะไร
กินอะไรนะ
ชินคันเซ็นซูชิ
กินชินคันเซ็นวันนี้จะไปนั่งชินคันเซ็นไปญี่ปุ่น
เออ
วันนี้ไปญี่ปุ่นอีกรอบละ
รถไฟ
อ่าชินคันเซ็นไงยี่ห้อ รถไฟชินคันเซ็น วันนี้จะไปชินคันเซ็นนะชินคันเซ็น
ไป
ฝนจะตก
ชุด ชุดแรกมาถึงแล้วเริ่มสั่งละ
แล้ว
เอากดสั่งแล้วไป
จิ้มรัว
จิ้ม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  คนรอกิน นี่นี่คนนั่งรอกินอยู่ตรงนี้ รอกินอย่างเดียว นี่ รอกินอย่างเดียวโต๊ะสิบแปด โต๊ะสิบแปดรอกินอย่างเดียว วันนี้วันแม่นะเนี่ยวันแม่ ได้ได้กินเพราะแม่แม่พามากิน เยี่ยมมากอีกสองคนกำลังมา สองคนกำลังเดินทางมาอยู่ มา มาเลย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 
โอเค มันเป็นรถรถไฟเหรอ
มันกดสั่ง
อ่ะนี่เอา
มันไม่ได้มา
อ่ะที่ประกันมาเลย
กดสั่งเลย เริ่มสั่งไปแล้วเดี๋ยวค่อยให้นะคะ
อืม อ่ะกินซุปกัน กินซุปกินซุป มิโซะมิโซะซุป
เครื่องดื่มสั่งเองน้ำไม่มีให้
กินมิโซะซุปกับสาหร่าย
กดสั่งไปก่อนไหมถ้ายังไม่รู้ว่าไม่งั้นมันคนอื่นเขารอ กดไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปสั่งเพิ่ม กดไปก่อน
อ่ะคู่ใบมาละบอกเลยสั่งเลยสั่งเลย
เอาจิ้มไป
ของพ่อได้กินเป็นหนึ่งจานละ อ่าคู่ใหม่มาละสั่งเลย อืม
ไม่รู้อ่ะ
ว่าสั่งเลยสั่งเลยสั่งอะไรก็สั่ง
ติดจานก็เลย
มันเป็นอลังการแต่มันมาทางสายพานกดกดไปถึง
อ่ามิ มิ มามิสเตอร์ที่สาธิตวิธีกินกินอะไร
เอาข้าวใส่ใส่ไม่ต้องใส่ก็เอานี่เลยก็ได้
แซลมอนดอง เอาข้าวใส่
อ่ากินแซลมอนดอง อ่ากินให้ดูหน่อยกินให้ดูหน่อย
โบไม่ต้องใส่อ่ะ
ใส่ข้าวเข้าไป
ใส่นิดเดียวอย่าเยอะเดี๋ยวคำใหญ่
ใส่ข้าวใส่สาหร่ายอ่ะ
แล้วก็จิ้มนี่
อันนี้ใส่
ใส่ข้าวใส่สาหร่าย
เอากุ้ง กุ้งใส่ไปตัวหนึ่งแค่นั้นแหละ
ได้หมดกุ้งก็ได้แล้วก็
ราดน้ำจิ้ม
บางที่ก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด
เอากุ้งใส่เข้าไป
มาแล้วค่ะ
อ่าแล้ว
น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่
แล้วราดน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ไหน นี่ไง
ช้อนช้อน
จิ้มจิ้มหน่อยช้อนก็ได้
อ่าอ่า
แค่นั้นแหละใส่ปาก
โอเคแล้วก็ใส่ปาก
<laughs> แค่นั้นแหละ
โอเคเดี๋ยวจะได้กินตาม เอาเอาเลยอ้ำเลย
เออแค่นั้นแหละ
อ้ำโอเคเยี่ยมมาก โอเคเดี๋ยวกินมั่งเดี๋ยวกินมั่งเดี๋ยวกินมั่ง
เอาใส่เป็ดมาวาง
โอ้นี่ได้ได้คำแล้วเอา
นี่ฟิ
เอาแผนกทำ
ฟิแบบ
เอาแผนกทำทำเข้าไป ทำแล้วก็กินด้วยนะ ว้า นี่ทำเข้าไปกินเข้าไปเนี่ยเอาเอามาเอามาป้อนคุณแม่มั่งดิคุณแม่จะได้กินมั่ง
ได้แล้วแม่ป้อนเองอ่ะ
เออมา
ได้
โอ้ยย้อยเปล่า
ร้อย
อืมเอาเอากินเข้าไป
นู่นนู่นกิน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาเดี๋ยวเอาโอเคเอาเอาทำให้พ่อกินอ่ะ
รับรับเอามือ
อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเอาโอเค
ไม่เป็นไรเราไม่เราไม่ได้กิน
โอ้
เออ
ข้าว
เออแม่ไม่ชอบข้าว
สุดยอดมีหลายอย่าง อืม
ไม่มีพริก
มีคนสาธิตหลายคน อืมอืม อืม อืม
ไม่เอา เฮ้ยนั่งรออีกแล้วเหรอ
อ่าซูชิแซลมอนดองกัน
เฮ้ยทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะอ๋ออยู่ในเซ็ต
น่าที่มาอีกละมาอีกละ มาอีกละมามา เอาเอา เขาจะป้อนก็ให้เขา อาปากดิอาปาก
มองไม่เห็นมือบัง
อาปากเข้าไปเอาโอ้ เออเนี่ยโอเค เยี่ยมมาก เป็นแซลมอนดอง
อร่อย
แต่มันดองแบบ
โอเคเยี่ยมนะนี่ ลูกชายทำให้ อืม
ยอด
อย่าเช็ดมือ
นี่ไง
อ่าครบเลย
นี่วันนี้วันนี้มาครบเซต มา กินวันวันวันแม่วันแม่แห่งชาติ เด่แม่ผู้ดีเด่น แม่ที่สุดยอดของพวกเราเพราะอ่ะ ขาดคนนี้ใจนี่นะไม่ไม่ไม่ได้กินข้าว <laughs> มีคนเดียวที่สุดยอดที่สุดนี่ สุดยอดสุดยอดสุดยอดที่สุดสุดยอดที่สุดอ่ะเดี๋ยว กด
จะมอบไหมของตรงนี้
มันเป็นความรักที่มากเกินความเข้าใจ ถึงธรรมดาแค่ไหน มันซ่อนอะไรอยู่ในนั้นเธอทำให้ฉันพบช่วงเวลาพิเศษทุกๆวัน เมื่อไรที่ฉันได้อยู่ข้าง
ขอเชิญหมายเลข A สามสี่สี่
อ่า
A
เอาของคนวันแม่เอา
สามสี่สี่ขอเชิญหมายเลข
อ่า
A สามสี่สี่
เอามีผลไม้ด้วยอ่ะ
A สามสี่สี่ขอเชิญหมายเลข
อ่าผลไม้เอารับคุณแม่รับสิ
A
เอาเอารับเอารับเอา
สามสี่ห้า A
เอเยี่ยมมาก
สามสี่ห้าขอเชิญหมายเลข
อ่านี่อ่ะ
A
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สามสี่ห้า A สามสี่ห้า ขอเชิญหมายเลข A สามสี่ A สามสี่
วันนี้ลูกๆพามาเลี้ยงข้าว
ชายจ่ายชายจ่าย
นี่ลูกชายเป็นคนจ่าย นะนี่
ขอเชิญหมายเลข
มีสปอนเซอร์
A
สปอน
สปอน
สาม
เซอร์
เซอร์
สี่สอง A
ชายสปอนเซอร์วันนี้
อ่าสปอนเซอร์
สามสี่สองขอเชิญหมายเลข
อ่า
A
มีสปอนเซอร์
สามสี่สอง A สามสี่สอง
วันนี้มีสปอนเซอร์จ่ายแล้ว
เออเฮี้ยนเฮี้ยนไปเลย
อ่าเรียบร้อยยัง
นะตัดผมแล้วเฮี้ยนเลยข้างหลัง
อ่า เนี่ยเข้าใจจ่ายวันแม่
เออจ่ายวันแม่
หน้ามา
ขอเชิญหมายเลข
โอ้วันนี้กินโดนัทอีก ดูดิ
หายหรือยังล่ะ